สวัสดีครับพบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับวันนี้มีรถครอบครัว7ที่นั่งเข้าใหม่อีกแล้วนะครับคันนี้จะเป็น Isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับตัวนี้เป็นปี 2005 ตัวสปอร์ตเครื่อง 3,000 ดีเซล common rail เกียร์ออโต้นะครับคันนี้แสนกว่าบาทขายอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยกันเดี๋ยวครับว่าสวยขนาดไหน
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง งบแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Adventure ไทยรุ่ง ปี 2005 เป็นตัวสปอร์ตนะครับ สวยๆเลย สีสันประมาณ 90% สีเงาทั้งคัน ราคาแสนกว่าบาทนะครับ 159,000 บาท ได้รถครอบครัวไปใช้งานก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆตัวหนังสือยังอยู่ครบนะครับ 3.0 DDI ไทยรุ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตยางอะไหล่จะอยู่ใต้ท้องรถ ที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับจะเป็นตัวไทยรุ่งนะครับครบรอบ30 ปี สีจะเป็นสีเทาหายากนะครับบอกเลย ยางเป็นกู๊ดเยียร์ปี 2020 ดอกลึกๆนะครับใช้งานยาวๆ สีสันตัวรถสวยนะครับสะท้อนเงาเลย ตัวนี้มีไฟเลี้ยวออกหูเหมือนกันนะครับตัวสปอร์ต ที่สำคัญมี rack หลังคาไว้ให้ขนของนะครับไว้สำหรับไปทริป สายแคมปิ้งก็ไม่ควรพลาดเลย ไฟหน้าจากการขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับทั้งคู่เลย ภาษี68กันศาสตร์ยังเป็นของเดิมนะครับจะเป็น Adventure ส่วนของภายในคันนี้เป็นเบาะหนังทั้ง3แถว สวยๆเลยไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกลายงานะครับ สภาพดีมาก แผงประตูสวยพวงมาลัยสวยเกียร์ออโต้ ขับ2นะครับ ภายในเป็น Kevlar ทั้งคันถ้าเป็นตัวสปอร์ต เบาะแถว2นะครับเช่นเดียวกันเลย เหมือนเบาะรถใหม่ๆเลยนะครับทั้ง3แถวของรถคันนี้ เบาะแถว3นี่นะครับ สวยๆแอร์มี2ตอนหนาวทั้งคัน มาดูส่วนของท้ายรถนะครับ มาดูความเดิมตัวนี้เป็นหมวกเดิมนะครับ ร่องน้ำเดิม น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ ร่องน้ำเดิมๆหมวกเดิมๆนะครับรถบอดี้เดิมไม่มีอุบัติเหตุนะครับบอดี้สวย ข้างหลังสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีคราบสิ่งสกปรก วิธีการพับเบาะนะครับจะมีแท่งเหล็กตรงนี้นะครับกดแล้วผลักลงได้เลย ถ้าต้องการพื้นที่เพิ่มนะครับ จะมีแท่งเหล็ก2แท่งนี้นะครับให้งัดขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวไปชมกันครับ พองัดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะได้พื้นที่ไว้ขนของนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย เนื้อที่เยอะมากตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ2ฝั่งมีที่วางแก้วให้นะครับ มาดูส่วนของข้างใต้ท้องรถตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับอยู่ใต้ท้องรถ ข้างใต้ไม่มีสนิมเลย เดี๋ยวพามาชมคัสซีรถ นี่นะครับคัสซีรถสวยมากนะครับ ไม่มีสนิมเป็นเนื้อเหล็กแห้งๆด้านๆ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติด นี่นะครับเครื่องเดินนิ่งๆเลย ตัวนี้มี Defi ใหญ่ให้นะครับไว้บอกค่าต่างๆจอเป็นจอ2ดินนะครับใช้งานได้ครบ ระบบแอร์นะครับ ลมแรงทุกเบอร์นะครับแอร์หนาวมาก เปิดอยู่แค่ครึ่งนะครับไม่ได้เปิดเยอะเลย กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ครบทั้ง4บาน เซ็นทรัลล็อกนะครับใช้ได้หมด ปรับไฟฟ้าก็เช่นกันนะครับใช้ได้ครบ ภายในจะสวยๆเลยนะครับเป็น Kevlar หมดเลยทุกตัวนะครับ เกียร์ออโต้ขับ2ลิ้นชักเก๊ะไม่มีส่วนไหนแตกหักนะครับระบบไฟใช้งานได้ครบ มีที่เก็บแว่นให้ เดี๋ยวพามาชมส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องอันนี้เป็นเลขคานเดิม อันนี้เป็นแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับน็อตฝั่งขวามือไม่มีขยับลอนเดิมๆฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับน็อตไม่มีขยับลอนเดิมๆเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ DDI Common Rail ประหยัด เกียร์ออโต้เครื่องเกียร์ดีนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมโรงงานรถบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุ เดี๋ยวพามาดูใต้ท้องรถหน้าห้องเครื่อง สวยๆเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเหล็กแห้งๆไม่มีสนิม ไม่หยดไม่เยิ้ม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้นะครับเป็น Isuzu Adventure ไทยรุ่งปี 2005 ตัวสปอร์ต ตัวครบรอบ 30 ปีของไทยรุ่งนะครับหายากที่สำคัญเป็นเครื่อง common rail เกียร์ออโต้ราคาแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 159,000 บาท ดูรถพระราม2กทมต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ